สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาดูพระหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตา เป็นพระใหม่ครับ ออกวัดทุ่งน้อยนะครับ หลวงพ่อนง วัดทุ่งน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็น เป็นพระใหม่สร้างเมื่อปีสามเก้านะครับ โดยถอดแบบขององค์ของหลวงพ่อนงที่ท่านมีนะครับ พระองค์นี้เรียกว่าเป็นพิมพ์ขี้ตาเข่าตุ่มนะครับ เนี่ยเข่าเขาจะมีตุ่ม แล้วที่ สังสังกติที่ ที่กลีบจีวรตรงเนี้ยนะครับเขาก็จะมีตุ่มนะครับ เขาเรียกว่าพิมพ์เข่าตุ่มนะครับ พิมพ์ขี้ตาเข่าตุ่มนะครับ แล้วตรง ตรง เข่าด้านเนี้ย นะครับแข้งตุ่มเข่ายุบเออก็เรียกเข่ายุบ แต่เข่าองค์นี้ไม่ค่อยยุบเท่าไหร่นะครับ แต่เห็นเป็นรอยตัดเฉยๆนะครับ เนี่ย เป็นพระใหม่ครับ ราคายังไม่แรงแต่ว่าเป็นพระที่พิธีดีนะครับ คือหลวงพ่อนงเนี่ยท่านปลุกเสกเดียว หลายครั้งหลวงพ่อนงเนี่ยท่านตอนนั้นอะเมื่อปีสามเก้าเนี่ยท่านก็จะสร้าง สร้างโบสถ์ใหม่นะครับ ต้องใช้เงินถึงสิบห้าล้าน ตามประวัติเขาว่าอย่างนั้น นี่หลวงพ่อนงท่านก็มีพระหลวงพ่อเงินอยู่ ท่านก็ ถอดแบบนะครับ ถอดแบบมาจากองค์ที่ท่านมีอยู่ แล้วก็หลอมนะครับทำดำเนินการจัดสร้าง รุ่นแรกเนี่ย ออกมาปีสามเก้าเนี่ยรุ่นแรกๆเนี่ยก็จะมีทองเหลือง หัวลูกปืนด้วยตลับลูกปืนปลอกลูกปืนนะครับเป็นเพราะฉะนั้นเนื้อของพระหลวงพ่อเงินรุ่นแรกรุ่นแรกๆที่ท่านสร้างเนี่ย เนื้อจะออกใสๆนะครับเนี่ยเนื้อจะออกแบบคล้ายๆแบบเป็น ปลอกลูกปืนนะครับนะครับใครใคร เป็นทองเหลืองที่ดีนะครับปลอกลูกปืนเนี่ยเป็นทองเหลืองที่ดีเพราะฉะนั้นเวลาเมื่อหล่อออกมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้เนื้อเนี่ยใสนะครับใสมันเงาวาวเหมือนลูกลูกปืนนะครับเหมือนตลับลูกปืนนะเหมือนเหมือนปลอกลูกปืนนะนะครับ เนี่ยอันนี้องค์นี้ก็ยังสวยนะครับน้ำทองก็ยังติดอยู่เต็มนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อนงวัดทุ่งน้อย เอ่อปีสามเก้านะครับยุคแรกๆของท่านก็จะสร้างคล้ายๆยุคแรกเหมือนกันนะครับก็เป็นเป็นจะเห็นเบ้าประกบบ้างเหมือนกันแล้วก็มีรอย เรียกว่ามีรอยเอ่อเก็บเก็บงานเหมือนกันนะครับ ท่านก็หล่อได้สวยนะครับเนี่ยดูหน้าตานะครับดูหน้าตาก็ชัดดีนะครับชัดดีก็เป็นพิมพ์ขี้ตาเนี่ยมีขี้ตาเหมือนองค์ต้นแบบของที่ท่านมีนะครับ ดูง่ายครับองค์นี้ดูง่าย เป็นพระที่ยังไม่แรงนะครับราคาหลักพันต้นๆนะครับ เป็นพระหลักพันต้นๆ ดูด้านใต้มั่งนะครับดูด้านใต้มั่ง เนี่ย ก็หล่อแบบพิมพ์โบราณเลยนะครับหล่อแบบโบราณเลย มีรอยเก็บตะไบเนี่ยครับ เป็นรอยเดือดเดือดปุดๆของ ของน้ำทองนะครับเนี่ย อันนี้น้ำทองยังอยู่เลยครับเนี่ยแล้วก็เก็บช่างก็เก็บงานแต่งขอบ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  ก็เหมือนรุ่นแรกนะครับเหมือน กรรมวิธีการสร้างเขาบอกว่าเป็นคล้ายๆรุ่นแรกนะครับ อันนี้สร้างเมื่อปีสามเก้าปีนี้ปี หกหกนะครับปลายปีหกหก ก็ กี่ปีอ่ะสามสิบปีสามสิบกว่าปีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระเก่าแล้วนะครับพระเก่าแล้วโดยเฉพาะ กรรมวิธีการสร้างเนี่ยหลวงพ่อนงท่านปลุกเสกเดี่ยวหลายครั้งแล้วก็มีงานที่ไหนท่านก็นำติดตัวไปแล้วก็ไปร่วมปลุกเสกเข้าพิธีปลุกเสกด้วยในวัดหลายๆวัดนะครับ อันนี้ก็เอามา แบ่งกันชมนะครับแบ่งกันชมเห็นตามเน็ตเห็นมีหลายองค์เนื้อไม่เหมือนนี่นะครับเนื้อไม่เหมือนนี่นะครับแต่ว่าก็ถือว่า วงการก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าผิวพระเนี่ยต้องดูให้เป็นพระหล่ออย่างนี้นะครับ ถึงเนื้อไม่เหมือนนี้แต่ว่าขอให้เป็นผิวพระหล่อแล้วก็มีตุ่มตรงนี้นะครับหลวงพ่อนงนะรุ่นแรกๆเนี่ยเขาจะมีตุ่มตรงนี้แล้วก็มีตุ่มใต้เข่า เนี่ยตุ่มตุ่มใต้หน้าแข้งเนี่ยเนี่ยครับมีตุ่มตรงนี้ นะครับแล้วตรงนี้ก็เป็นตุ่มๆอีกที่หนึ่งอันนี้เป็นสัญลักษณ์ของหลวงพ่อนงท่านเลยนะครับรุ่น พระปิด เขาเรียกว่า หลวงหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับพิมพ์ขี้ตาวัดทุ่งน้อย ดูเข้มขลังนะครับดูเข้มขลัง เนี่ยอันนี้ก็เป็นรอยน่าจะเป็นรอย เอ่อเขาเรียกว่าอะไร คมคมตะไบคมอะไรที่เก็บงานอยู่นะครับ เนี่ยอันนี้เป็นพระที่ดูง่ายมากนะครับดูง่ายมากว่าอันนี้เป็นพระหล่อแน่นอนนะครับผิวพระก็จะเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเป็นตามดอย่างเงี้ยรอยตามดรอยเม็ดทรายเนี่ยนะครับ เนี่ยรอยตาเม็ดเอ่อแต่รอยตามดนะครับเนี่ย เนี่ยตามผิวเนี่ย ถ้าพระหล่อโบราณเนี่ยถ้าเป็นผิวอย่างนี้เนี่ย ไม่ต้อง ไม่ต้องพูดมากเลยครับแท้เลยนะครับอย่างเงี้ยแท้เลย นะครับเนี่ยเป็นเป็นตามดอย่างเงี้ยอย่างนี้ดูง่ายเลยนะครับเนี่ยอย่างนี้ดูง่ายเลย นะครับ แต่ก็เป็นพระที่ยังไม่แพงแต่ว่าเนื้อสวยอย่างนี้พันกว่าบาท สองพันกว่าบาท สามพันกว่าบาทคือคือหลักพันนะครับหลักพันแล้วแต่จะเจอแล้วแต่ นะครับแล้วแต่ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ ไว้แค่นี้นะครับกับหลวงพ่อนง วัดทุ่งน้อย นะครับจังหวัดพิจิตร สวัสดีครับ